สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ Money6Pack จัดการเงินให้ฟิตเพื่อพิชิตความสำเร็จนะครับ มีข่าวนะครับมาเมื่อวันที่ 19 ที่ผ่านมานี้นะครับ 19 เมษายนที่ผ่านมาว่ารัฐจ่อเก็บภาษีนะครับดอกเบี้ยเงินฝากที่ต่ำกว่า 20,000 บาทนะฮะ มันเป็นความจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังว่ามันเป็นยังไงกันแน่วิธีคิดมันคิดยังไงนะครับแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะมีการสอดแทรกนะครับความคิดของผมนะฮะซึ่งเป็นความคิดของผมคนเดียวนะครับไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่นนะครับผมก็อยากจะมาเล่าให้ฟังถึงความคิดของผมเพิ่มเติมด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับใครที่เข้ามาอยู่ตอนนี้นะครับแล้วก็คิดว่าเรื่องนี้เป็นประโยชน์นะครับผมฝากให้คุณนะครับช่วยแชร์ไลฟ์นี้ออกไปหน่อยนะครับจะได้แบบว่ามีความรู้ที่ตรงกันสักทีตกลงแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ตื่นเต้นไปแค่นั้นเองจริงๆหรือเปล่านะครับแล้วตกลงมันต้องเสียภาษี 15% ของดอกเบี้ยต่ำกว่า 20,000 เนี่ยมีดอกเบี้ยต่ำกว่า 20,000 ก็ต้องเสีย 15% จริงๆไหมเดี๋ยวนี้ผมจะค่อยๆเคลียร์แล้วก็ทำความเข้าใจให้หลายๆคนได้เก็ตนะฮะ คืองี้ฮะ ผมบอกก่อนว่า วันนี้มาไลฟ์ดึกเนี่ยนะครับเนื่องจากใช่ครับมาดึกครับผม <laughs> พอดีเนี่ยนะฮะเพิ่งเสร็จงานแล้วก็ทานข้าวเสร็จอะไรเสร็จก็รีบมาไลฟ์นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะช้าเกินไปก็เลยคิดว่าอ่ะถ้างั้นก็ดึกแล้วกันมีคนดูเท่าไหร่ก็ถือว่าให้คุณค่าแค่นั้นนะครับอ่าฮะ โอเคขอบคุณมากครับคุณนิชานะครับใครเข้ามาฝากทักทายด้วยนะฮะฝากแชร์ด้วยนะครับอยากรู้ว่าภาพและเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับรบกวนทุกท่านช่วยบอกนิดนึงแล้วกันนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างภาพและเสียงนะครับชัดหรือเปล่านะฮะผมจะได้ยาวๆเลยนะครับเล่าให้ฟังสั้นๆนะครับคุณจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งนี้คุณต้องรู้นะผมบอกเลยนะฮะ <coughs> เพราะว่ามันมี2อย่างครับที่คุณหนีไม่ได้ในชีวิตนี้คือ1ความตายนะครับแล้วก็2คือภาษีครับคุณไม่สามารถนะครับหนีมันได้พ้นจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ต้องเรียนรู้เรื่องภาษีด้วยนะครับนอกจากคุณจะต้องซ้อมตายแล้วนะฮะคุณจำเป็นมากๆที่จะต้องเรียนรู้เรื่องภาษีด้วยเพราะว่ามันจะทำให้คุณนะครับมีความเข้าใจแล้วก็จ่ายภาษีตามสิทธิ์ของคุณนะครับเสียงชัดภาพชัดขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ฮะคุณนิชาภาใช่ไหมครับสวัสดีครับโอเคใครเข้ามาฝากทักทายหน่อยนะฮะใครเข้ามาฝาก ทักทายกันนิดนึงจะได้รู้ว่ามีใครฟังอยู่หรือเปล่านะครับโอเค เข้าเรื่องเลยดีกว่าครับเมื่อวันที่19 เมษายนที่ผ่านมานี้นะครับก็มีการประกาศนะครับ จากกรมสรรพากรนะครับว่าจะมีการนะครับเก็บนะภาษีนะครับ ให้กับอันนี้เป็นข่าวนะเป็นเนื้อข่าวของ สำนักข่าวหนึ่งบอกว่าจะมีการประกาศว่าเก็บภาษีนะครับ ดอกเบี้ยนะฮะเงินฝากนะครับที่แต่ก่อนนี้นะครับ จะเก็บ 15% ของดอกเบี้ยเงินฝากถ้าเกิดคุณได้รายได้ทางดอกเบี้ยนะ เกิน 20,000 บาท ทีนี้นะครับ เขาบอกว่า ถ้าเกิดต่ำกว่า 20,000 บาทก็จะเก็บดอกเบี้ยแล้วนะครับโอ้โหทีนี้พอสำนักข่าวแบบตีข่าวกันมาเนี่ยนะครับก็เกิดความแบบว่าโกลาหลกันใหญ่เลยนะครับประชาชนนะครับโอ้โหคอมเมนต์ด่าสรรพากรกันเละเทะมากมายเลยทีเดียวนะครับผมก็เลย มีเวลาก็พยายามศึกษาหาความรู้มากขึ้นอะไรเงี้ยครับแล้วก็วันนี้จะมาไลฟ์ให้ฟังว่าตกลงแล้วมันเสียภาษี 15% จริงไหมนะครับเพราะเขาบอกว่า ในข่าวบอกงี้นะบอกว่า ต่ำกว่า 20,000 บาทก็จะเก็บ มันก็เลยเป็นที่ถกเถียงกันมากมายเลยนะครับทีนี้เนี่ยผมขออนุญาตเล่าให้ฟังก่อนแล้วกันนะครับว่าเดิมเป็นยังไงนะครับเดิมเนี่ยนะครับคนที่มีรายได้จากดอกเบี้ยนะครับต่ำกว่า 20,000 บาทไม่ต้องเสียภาษีนะฮะแต่นะครับคุณก็ยังต้องนำส่งให้กับกรมสรรพากรอยู่ดี ฟังไว้นะครับคุณต้องนำส่งนะครับรายได้จากดอกเบี้ยแต่ละธนาคารต่างๆที่คุณมีคุณต้องนำส่งนะครับ แต่ปกติแล้วเราก็ไม่ได้นำส่งใช่ไหมครับนะครับบางคนก็ไม่ได้นำส่งนะครับบางคนก็ไม่ได้แบบว่าใส่ใจเรื่องนี้ <coughs> ทีนี้ครับ เขาก็มีการประกาศนะครับ มาดึกสุดๆครับ <laughs> สวัสดีครับพี่รักครับเขาก็มีการประกาศครับ ประกาศว่า ถ้าเกิดนะครับ คุณเนี่ยนะฮะไม่ ได้เซ็นนะครับยินยอมให้ธนาคารเนี่ยเปิดเผยข้อมูล นะครับถ้าคุณไม่ได้เซ็นยินยอมให้ธนาคารเปิดเผยข้อมูลเนี่ยนะครับ คุณจะต้องโดนหักภาษีณที่จ่ายตอนที่ได้รับดอกเบี้ยทันที 15% แต่ถ้าคุณนะครับเซ็นยินยอมที่ธนาคารนะครับว่าคุณเนี่ยยินยอมที่จะเปิดเผยข้อมูลไปที่กรมสรรพากรแล้วแล้วก็ คุณจะไม่ต้องโดนหักภาษีณที่จ่าย 15% ครับ ทีนี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก่อนว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงนะครับที่ กรมสรรพากรเนี่ยออกกฎนี้มาเนี่ยครับเนื่องจากว่า มันมีการนะครับที่จะเอื้อประโยชน์กับคนที่มีเงินนะฮะกับคนที่มีเงินฝากในธนาคารประมาณเกิน4ล้านบาทถ้าเกิดเราคิดคำนวณเลขกลมๆนะที่ดอกเบี้ยปัจจุบันออมทรัพย์ปัจจุบันเนี่ยคือ 0.5 นะครับเปอร์เซ็นต์นะครับ 0.5% เนี่ยนะครับ มีเงินฝากประมาณ4ล้านก็จะได้ เรียกดอกเบี้ยประมาณ 20,000 บาทต่อปีนะฮะ ทีนี้เนี่ย ธนาคารเนี่ยก็เอื้อประโยชน์โดยการที่แบบว่าแนะนำให้กับ คนที่มีเงินฝากสูงๆกับธนาคารเขาเนาะเพราะว่าอะไรเพราะเขามีได้เงินฝากจากผู้มีเงินเนี่ยนะครับเยอะๆเนี่ยเขาก็พยายามจะอำนวยความสะดวกว่าให้กระจายบัญชีสิให้เปลี่ยนบัญชีสิหรือนู่นนี่นั่นเนี่ย ทำเป็นไม่ต้องแบบไม่ต้องถึงอ่ะนะครับทำเป็นเงินแบบไม่ต้องถึงดอกเบี้ยที่ได้รับไม่ต้องถึง 20,000 นะครับมันเป็นช่องโหว่เล็กๆที่สรรพากรเห็นและสรรพากรรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้นะถ้าคุณเนี่ยมีรายได้เกิน 20,000 เนี่ยคุณจำเป็นต้องเสียภาษี 15% นะ เรื่องเริ่มต้นน่ะมันมีแค่นี้เองนะครับ พอทีนี้เนี่ยนะครับ สรรพากรดูแลมีปัญหากับบุคคลเหล่านี้ เขาก็เลยออกกฎว่านะครับต้องยินยอมในการที่จะเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับรายได้ ทางดอกเบี้ยของคุณนะครับให้กับกรมสรรพากรซะนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณเนี่ยนะครับไม่ยอมเปิดเผยรายได้สรรพากรเนี่ยฉันจะขอหักไว้ก่อนเลยที่ 15% นะฮะฉันจะขอหักไว้ก่อนเลยที่ 15% ไม่ว่าคุณนะครับจะถึงหรือไม่ถึง 20,000 ขอหักไว้ก่อนเลย แต่สำหรับคนที่ยินยอมให้หักนะครับให้หัก พี่โทษทีที่ยินยอมเซ็นยินยอมนะครับเปิดเผยข้อมูลให้กับกรมสรรพากร สรรพากรจะไม่หัก ภาษีณที่จ่าย 15% ครับ นะฮะ ทีนี้เนี่ยคือต้องบอกว่า ตอนเนี้ยใครที่ ยังไม่เคยเซ็นฟอร์มเนี่ยครับก็ไม่ต้องตกใจผมเชื่อว่าธนาคารคงจะอำนวยความสะดวกให้กับหลายๆท่านนะครับผมเปรียบเปรยตอนที่เราต้องลงทะเบียนซิมอะฮะใครในที่นี้จำได้บ้างตอนที่คุณลงทะเบียนซิมครับว่าซิมทุกใบเนี่ยถึงจะเป็นเติมเงินก็ตามคุณต้องไปลงทะเบียนนะใครเคยผ่านช่วงนั้นมาบ้างครับถ้าเคยนะครับกดเลขหนึ่งให้ผมดูหน่อยนะครับ ผมอยากรู้ว่าคุณยังฟังผมอยู่เปล่า <laughs> นะฮะ ถ้าเกิดคุณนะครับเคยนะครับผ่านช่วงนั้นผมว่าเหตุการณ์นี้คล้ายๆกัน คำว่าคล้ายๆกันคือเดี๋ยวนะฮะทางธนาคารเนี่ยนะครับเขาจะมีการอำนวยความสะดวกนะครับว่า คุณเนี่ยจะต้องเซ็นฟอร์มนี้แล้วธนาคารเนี่ยก็จะได้ ไปใส่ในระบบของเขาเนาะ ว่า คุณยินยอมน่ะให้ส่งแล้วก็สรรพากรเนี่ยสามารถตรวจสอบข้อมูลกับของคุณได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันจะเป็นประมาณนี้ผมว่ามันไม่น่าจะยากแล้วก็ไม่น่าจะกังวลอะไรมากมายนะฮะ นี่ก็เลยอยากจะให้พวกเรา ที่ติดตามเพจนี้อยู่นะมีความเข้าใจมากขึ้นนะครับคือสรรพากรท่านอำนวยความสะดวกนะฮะให้เราเนี่ยนะครับไม่ต้องจริงๆเราเป็นหน้าที่ของเรานะต้องบอกกันงี้ก่อนเนาะมันเป็นหน้าที่ของเราที่เราจะต้อง รวบรวมนะครับเงินได้ จากดอกเบี้ยของทุกธนาคารเนี่ยนะครับส่งให้กับกรมสรรพากรนะครับแต่ตอนนี้สรรพากรเขาอำนวยความสะดวกนะครับให้กับเรานะฮะ โดยการที่ให้เราเนี่ยนะครับ เซ็นเอกสารในแต่ละแบงค์แล้วแต่ละแบงค์เขาจะส่งให้สรรพากรอัตโนมัติถ้าเกิดคุณไม่ถึง 20,000 บาทรายได้จากดอกเบี้ยเนาะไม่ถึง 20,000 บาทธนาคารก็ไม่ใช่สรรพากรก็จะไม่ได้เก็บภาษี 15% นี้กับคุณ get ไหมใคร get นะครับพิมพ์ get หน่อยนะฮะก็อยากให้คุณเข้าใจว่านี่เป็นการที่กรมสรรพากรนะฮะอำนวยความสะดวกให้กับคุณนะครับคุณจะได้ไม่ต้อง ต้องแบบไปรวบรวมทุกบัญชีแล้วไปจ่ายไม่ใช่รวบรวมทุกบัญชีแล้วก็ไปส่งให้เขาไปยื่นภาษีให้เขาเนาะคุณแค่เซ็นนะครับธนาคารละแกลกเองว่าคุณยินยอมนะคุณยินยอมนะคุณยินยอมนะมีกี่แบงก์กี่สีนะครับคุณต้องไปเซ็นนะครับก็ไปเซ็นยินยอมว่ายินยอมให้ข้อมูลของคุณเนี่ยนะครับธนาคารก็สามารถส่งแล้วก็เปิดเผยให้กับกรมสรรพากรได้คล้ายๆกับเซ็นเครดิตบูโรแหละนะครับแต่ถ้าตามที่ผมเข้าใจนะฮะคือคุณต้องไปเซ็นทุกแบงค์นะฮะเช่นเป็นแบงค์สีม่วงก็ต้องไปเซ็นแบงค์สีม่วงเป็นแบงค์คุณมีบัญชีแบงค์สีเขียวอยู่คุณก็ต้องไปเซ็นของแบงค์สีเขียวนะครับเพื่อให้กรมสรรพากรเนี่ยครับให้ตรวจสอบข้อมูลว่าคุณเนี่ยไม่ถึงนะครับ 20,000 บาทจริงๆรายได้ทางดอกเบี้ยคุณไม่ถึง 20,000 บาทจริงๆเขาจะได้ไม่เก็บคุณ แต่ถ้าเกิดคุณไม่เซ็น คุณจะต้องโดนหักภาษีหน้าที่จ่ายทันที 15% ครับ ก็อันนี้คือสิ่งที่ผมเล่าให้ฟังนะครับแต่ จากความคิดของผมนะครับ ผมรู้สึกว่า ถ้าเกิดคุณเข้าใจดีนะครับคนที่มีรายได้ประมาณมีเงินฝากนะครับแล้วก็กินดอกเบี้ยเนี่ยเงินฝากนะฮะ ประมาณ4ล้านบาทขึ้นไปในไทยเนี่ยนะครับ จริงๆมันถือ ถ้าเป็นหลักเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันน้อยมากนะขอโทษทีผมอาจจะไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนตรงนี้นะฮะ แต่ถ้าเกิดถือเป็นหลักเปอร์เซ็นต์นะครับมันน้อยมากมันน้อยจริงๆมันน้อยมากๆเลยนะครับ แต่การที่กรมสรรพากรทำอย่างนี้ในความคิดเห็นส่วนตัวนะครับก็ผิดถูกก็คอมเมนต์กันมาแล้วกันนะครับ ก็เห็นส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันทำให้คนทั้งประเทศอ่ะ ต้องมาเปิดเผยข้อมูล ด้วยเหตุผล แค่คนเพียงไม่กี่เปอร์เซ็นต์ที่มีเงินในธนาคารเยอะ ระดับ 3-4 ล้านอะไรเงี้ย อันนี้ผมคิดอย่างนั้นนะครับผมมองว่ามันไม่มีวิธีการอื่นหรอที่จะ ทำให้ธนาคารเนี่ยนะครับไม่เอื้อประโยชน์หรือควบคุม วิธีการทำอย่างนั้น เพราะว่าหรือเปล่าครับอย่างผมเนี่ยไม่เป็นไรนะฮะเพราะว่าผมเข้าแบงค์ไปห้างอยู่แล้วก็แค่ไปเซ็นยินยอมแกลกเดียวเองนะฮะเพราะว่า เงินส่วนใหญ่ที่เรามีในบัญชีเนี่ยเราก็ไม่ได้ถึง4ล้านอยู่แล้วถูกไหม 3-4 ล้านเนี่ยเราอาจจะไม่ถึงนะครับเพราะว่าเราก็เอาเงินไปลงทุนอย่างอื่น แต่ทีนี้เนี่ยนะฮะ ตาสีตาสายายมียายมาล่ะครับที่เขาไม่ค่อยได้แบบติดตามข่าวสารที่เขาทำไร่เป็นเกษตรกรที่เขาไม่ได้เรียนรู้อะไรเรื่องพวกนี้ เขาจะต้องโดนหัก ทันที 15% ดอกเบี้ย ที่ น้อย ผมไม่อยากจะใช้คำพูดเขาเรียกว่าอะไรเปรียบเทียบให้คุณเห็นภาพอะน้อยเท่าเม็ดจิ้มฟันไม้จิ้มฟันแล้วอะนะครับ เขายังต้องโดนหัก 15% ของดอกเบี้ย อันนั้นอีก โดยที่เขาไม่รู้เรื่องเลยนะฮะ บางคนเนี่ยยื่นแบบภาษีไม่เป็นนะครับเป็นแบบชาวบ้านที่เขาไม่รู้เรื่องนะฮะ ปัญหาคือ เขาจะต้องเสียภาษี 15% โดยที่ เขาเนี่ย รายได้ก็ไม่ค่อยจะมีเงินฝากก็ไม่ค่อยจะมีดอกเบี้ยเงินฝากที่ได้นิดหน่อยก็ยังโดนหักอีก มันเป็นธรรมแล้วเหรอครับ อันนี้ความคิดเห็นของผมนะฮะก็ในฐานะเป็นประชาชนคนไทยคนหนึ่งครับเข้าใจครับว่า คนที่ มีรายได้เกิน 20,000 ต้องเสียภาษีแต่ว่า เกษตรกรตาดำๆนี่เขาไม่รู้เรื่องนี้ฮะ ไม่รู้เนี่ยดอกเบี้ยเขามันอาจจะน้อยเล็กน้อยในสายตาพวกคุณก็จริงนะฮะแต่ผมมองว่ามันเป็นสิทธิที่เขาโดนหักคนจนกับยิ่งจนลงฮะ ผมก็เลยรู้สึกว่า ไม่ค่อย work เท่าไหร่ ความรู้สึกของผมนะฮะ รู้สึกอย่างนั้นจริงๆ ผมก็เลยอยากจะทำไลฟ์นี้ออกมาหนึ่งก็คือแสดงความเห็นของผมส่วนตัวเนาะนะครับแล้วก็บอกเล่าให้กับพวกเราได้ฟังกันว่าถ้าเกิดคุณได้ฟังไลฟ์นี้อยู่นะฮะอย่าตื่นตกใจ แต่คุณต้องไปเซ็นนะฮะไปเซ็นยินยอมให้ธนาคารเนี่ยส่งข้อมูลคุณไปที่กรมสรรพากร ไม่เช่นนั้นคุณจะโดนหัก 15% แต่ถ้าเกิดคุณสมมติว่าคุณโดนหัก 15% ไปแล้วคุณสามารถไปขอคืนได้ไหมขอคืนได้เช่นกันคุณก็เอาใบนี้นะครับ ไปแสดงนะครับไอ้ที่คุณโดนหักนะที่จ่ายมาเนี่ย ตอนยื่นแบบภาษีภงด9091อะไรเนี่ยนะฮะ แนบไปด้วยนะครับอ่าฮะ ข้อมูลเงินฝากของเราถ้ายินยอมให้สรรพากรรู้จากธนาคารพวกเขาพวกขายของออนไลน์เลี่ยงภาษีน่าจะโดนตรงๆเต็มๆไหมคะ ความคิดเห็นของผมนะฮะ ควรยังไงคนที่มีเงินได้นะฮะ ควรจะต้องเสียภาษีครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไปทำให้มันถูกต้องซะนะครับมันจริงมันมีวิธี นู่นนี่นั่นเยอะแยะแหละคุณลองไปหาในเว็บแล้วกันนะฮะแต่ว่า ทางที่ดีเนี่ยคุณควรจะศึกษาเรื่องภาษีให้มากขึ้น นะฮะศึกษาเรื่องภาษีไม่รู้ว่าใครอยากฟังหรือเปล่าถ้าอยากฟังเนี่ยเดี๋ยวผมว่างๆเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังแล้วกัน แต่อาจจะไม่ได้มีวิธีการซิกแซกอะไรนะคุณไปหาในเว็บเยอะแยะมากมายนะครับแต่ผมก็แค่อยากจะบอกคุณว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเป็นประชาชนคนไทย เราก็มีหน้าที่ที่ต้องเขาเรียกมีหน้าที่ต้องเสียภาษีอยู่แล้วนะฮะ แต่นะครับแต่ว่า ผมออกความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นิดเดียวเองว่าประชาชนคนไทยกว่า 90% ถ้าเป็นเกษตรกรเนี่ยน่าจะ 70% ทั้งประเทศนะครับข้อมูลผมผิดผมขอโทษด้วยนะครับ แต่ชาวบ้านที่เขาอยู่ภายนอกที่เขามีเงินฝากแล้วเขาก็ไม่ได้รู้เรื่องข่าวสารเขาไม่ได้มี Facebook ที่เขาไม่ได้มี การเสพสื่อโซเชียลนะครับและช่วงที่ข่าวออกทีวีนะฮะ เขาก็ไปล้างจานอยู่ตอนนั้นอะไรเงี้ยผมโม้แบบสมมติอย่างเงี้ยนะแล้วเขาก็ไม่รู้เรื่องเนี้ย อีกกี่คนครับที่ต้องโดนหัก 15% โดยที่เขาไม่รู้ตัวมันเป็นธรรมแล้วเหรอนะฮะก็อยากฝากเกี่ยวกับเรื่อง นี้ให้กับประชาชน คนไทยนะครับแล้วก็คนที่ติดตามเพจ Money6Pack ด้วยนะครับว่าอย่าลืมนะฮะ มันเหมือนกับขั้นตอนที่เขา ลงทะเบียนซิมแหละคุณต้องไปเซ็นนะฮะไปเซ็นยินยอม <coughs> ก็เหมือนเอาบัตรประชาชนไปผูกกับซิมที่คุณถืออยู่ที่ศูนย์บริการเครือข่ายหรือที่เซเว่นอีเลฟเว่นตอนนั้นนะฮะแต่นี้ธนาคารเนี่ยคงก็ต้องไปธนาคารเนาะเสียเวลาเข้าธนาคารสักหน่อยนะครับคือผมว่าไปห้างบ่อย เข้าธนาคารบ่อยอยู่แล้วแต่ผมสงสารคนที่แบบนานๆต้องขี่มอเตอร์ไซค์ เก่าๆเข้าไปที่ ธนาคารในตัวจังหวัดอย่างเงี้ย คือแถวบ้านเกิดของผมเลยเนี่ยนะฮะมีธนาคารเดียวตอนนี้ได้ข่าวว่าจะปิดแล้วด้วยนะฮะ เขาจะต้องขี่รถขึ้นรถเพื่อจะไปเซ็นในเมืองอย่างเงี้ยฮะบ้านผมบ้านนอกมากนะฮะที่แปดริ้วเนี่ยนะฮะ ต้องไปขี่รถขึ้นรถลงเรือไปเซ็น ยินยอมไม่งั้นเขาต้องเสียและโดนหัก 15% ของดอกเบี้ยเขา โอ้โหผมเลยรู้สึกว่า จริงๆแล้วคนไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองทำให้คนทั้งประเทศ นะฮะทำให้คนทั้งประเทศเนี่ยนะครับต้อง ผมใช้คำว่าเดือดร้อนเลยนะเพราะว่าบางคนเนี่ยคือถ้าเป็นเราที่อยู่ในเมืองถูกไหมมันไม่ได้มีผลกระทบเท่าไหร่ไปห้างกันเกือบทุกวันอยู่แล้ว แต่คนที่เขาอยู่ข้างนอกเนี่ย จริงๆนะฮะอย่างคุณพ่อคุณแม่ผมเนี่ยโอ้โหกว่าจะเข้าเมืองเนี่ยกว่าจะต้องไปต่อคิวที่ธนาคารกว่าจะไปเซ็นผมมองว่า เรื่องใหญ่พอสมควร ถ้าเกิด ทางสรรพากรได้ฟังอยู่นะฮะก็จากประชาชนคนหนึ่งครับ ฝากนิดนึงว่ามันมีทางออกอื่นไหมนะฮะแต่ก็ถ้าเกิดไม่มีเนี่ยนะครับก็ต้องตามนั้นแหละฮะก็แค่รู้สึกเป็นห่วงคนอื่นด้วยนะไม่ได้มองแค่มุมของตัวเองคนเดียวนะฮะ อย่าฟังเรื่องภาษีค่ะโอเคขอบคุณครับมีท่านเดียวเองนะฮะงั้นยังไม่เล่าดีกว่านะฮะ <laughs> ลองศึกษาคำนี้ครับสิทธิประโยชน์ทางภาษีใช่เลยครับโค้ชรักครับขอบคุณมากครับเห็นด้วยเลยครับโค้ชขอบคุณมากครับที่เห็นด้วยนะฮะคือนั่นแหละผมก็เลยอยากจะให้พวกคุณได้เข้าใจกันส่วนคนที่ยังไม่เข้าใจเดี๋ยวผมจะมีคำอธิบายที่เป็นรูปภาพอีก เพื่อให้คุณนะฮะ ได้กดแชร์นะครับความรู้นี้ให้กับคนอื่นด้วยผมอยากให้คุณช่วยกันแชร์เพราะว่าเดี๋ยวแม่งแบบมีความเข้าใจผิดแล้วก็รู้สึกว่าคือบางคนเนี่ยเขาก็บอกได้ยินแบบบางกระแสบอกว่า ทุกอย่างยังเหมือนเดิม ก็ไม่เห็นต้องเสียภาษีนะครับแต่คุณลืมคำว่าแต่ของคนของกรมสรรพากรที่เขาบอกว่าแต่คุณต้องเซ็นยินยอมเปิดเผย พอลืมคำนั้นไปเนี่ย คุณสรุปว่ามันไม่ต้องเสียภาษีเหมือนเดิมเป็นแค่ ข่าวที่เขาสร้างกระแสหรืออะไรก็แล้วแต่บางคนได้ยินแค่นั้นแล้วไม่ไปเซ็น ปัญหาเกิดขึ้นอีกโดนหัก 15% ทั้งที่ไม่ควรจะต้องเสียเลยนะฮะโอเคขอบคุณทุกคนครับ วันนี้มาไลฟ์ดึกแต่ว่าอยากจะแบ่งปันเพราะผมอยากจะเคลียร์เรื่องนี้ให้กับคนที่ไม่มีความเข้าใจเรื่องนี้นะครับมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆก็ดึกหน่อยนะฮะ แล้วก็อยากจะมาเล่าเรื่องนี้ให้ทุกคนได้มีความรู้ก่อนนอนนะครับโอเคเชื่อมั่นในสิ่งที่ทำครับแล้วก็อย่าลืมทำในสิ่งที่ดีนะฮะขอบคุณทุกท่านที่มาดูไลฟ์นี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ช่วยแชร์ขอบคุณขอบคุณขอบคุณครับหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับบ๊ายบาย